พรีวิวมือถือจอดีกล้องเทพแบตอึดตัวใหม่จากทาง Samsung นะครับรุ่น Samsung Galaxy A32 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับสเปคจะจัดเต็มขนาดไหนเดี๋ยวนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับน่าจะมาตอบโจทย์กับใครหลายๆคนที่มีงบจำกัดและอยากจะได้มือถือที่สเปคแน่นจัดเต็มนะครับผมใช้งานได้หลากหลายนะฮะกับ Samsung Galaxy A32 รุ่นนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องของดีไซน์กันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดกันเลยแล้วกันนะครับผมเรื่องของดีไซน์ตรงนี้นี่ฝาหลังก็จะมีสีที่เป็นสี เรียบๆโทนเดียวเลยนะครับผมจะเป็นฝาหลังเรียบๆแบบนี้เลยลักษณะกล้องเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะมีความแตกต่างกับมือถือทั่วไปในตลาดที่จะมีแบบโมดูลกล้องโผล่ขึ้นมาแต่รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีโมดูลกล้องโผล่ขึ้นมานะครับเป็นแบบกล้องกลมๆ3อัน4อันแล้วก็พร้อมแฟลชอีก1อันนะครับผมจะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับผมโดยสีของตัว Samsung Galaxy A32 ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน4สีด้วยกันนะครับคือสีแรกที่ไอถืออยู่คือสีขาวนะครับอีก3สีมีสีม่วงนะครับสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับผมมาดูกันที่รอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับนี่ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องเราก็จะเจอกับตัวปุ่มนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่ด้านซ้ายหมดเลยนะด้านบนมีรูไมโครโฟนนะครับไม่มีอะไรด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับเราก็จะเจอกับช่องใส่ซิมนะครับผมซึ่งตัวซิมของตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้2ซิมด้วยกันนะครับผมและเพิ่ม micro SD card ได้ถึง1 เทราไบต์เลยนะครับผมอันนี้ใส่พร้อมกันได้3อย่างไม่ต้องไปแย่งกันแบบว่าเอาซิมนึงออกไปเนี่ยแล้วเอาไปแทนที่ด้วย SD card แบบนี้นะครับในส่วนที่ด้านล่างนะครับก็จะมีรูชาร์จแบบ USB-C อันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรฐานของมือถือณปี 2021 แล้วนะครับที่จะให้รูชาร์จแบบ Type C มาแล้วนะฮะก็จะมีรูลำโพงนะครับผมแล้วก็นี่จะเห็นว่ายังมีรูหูฟังแบบ 3.5 มาให้ด้วยนะครับผมแน่เผื่อใครแบบมีหูฟัง 3.5 ก็เสียบต่อได้เลยนะครับเอาไว้ลงเล่นเกมดูหนังฟังเพลงไม่ต้องไปหาแบบว่าแจ็คต่อจาก USB-C เป็น 3.5 อีกแค่มันยุ่งยากนะครับและเปลืองเงินอีกนะครับผมอันนี้ก็มีรูหูฟัง 3.5 มาให้เลยนะมากันที่หน้าจอกันบ้างนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด่นๆของตัวนี้เลยที่สเปครู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่ได้หน้าจอแบบนี้มาก็คือหน้าจอที่มีขนาด 6.4 นิ้วนะครับดีไซน์เป็นแบบ Infinity U Display นะครับนี่ถ้าใครสังเกตจะเห็นเป็นว่าติ่งเป็นรูปตัว U ตรงนี้เล็กๆนะครับในการซ่อนกล้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นดีไซน์ของทาง Samsung นะครับที่อยู่ในระดับกลางๆก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้กันนะครับผมโดยความละเอียดหน้าจอของตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบ Full HD Plus นะครับผมอันนี้เนี่ยเน้นๆนะคมๆอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับ panel จอนะครับที่เป็นแบบ Super AMOLED ด้วย จอแบบคมๆ แถมยังเป็นแบบ Full HD และให้เป็น Super AMOLED มาอีกนะครับผม แถมยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 90 Hz ด้วยนะครับผมแน่ปีนี้เนี่ยหรือว่าปีถัดไปเนี่ยความเป็น 90 Hz หรือว่า 120 Hz ในเรื่องของการอัตรา refresh rate ของหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเข้ามาในหลากหลายรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปก็ตามเนี่ยตัวกลางๆก็เริ่มจะมีอัตรา refresh rate ที่สูงๆตามมาแล้วนะครับผมแถมยังมีความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 800 nit นะครับเผื่อใครเอาไปทำงานข้างนอกนะครับไปเล่นข้างนอกเนี่ยเจอแดดนะครับผมถือว่าสู้แดดได้อยู่พอสมควรเลยนี่สีสันจอก็ประมาณนี้เลยนะครับการ touch ถือว่าโอเคนะ โดยในเรื่องของจอเนี่ยเขาได้รับการรองรับจากสถาบันที่ชื่อว่า SGS นะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะก็มั่นใจเรื่องของจอสีสันสวยงามสบายๆในเรื่องของจอนะครับผมนี่แต่ถ้าใครนะครับอยากจะเอาไปเล่นเกมนะครับผมเล่นเกมนานๆอะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Eye Comfort Shield นะครับที่จะทำการลดแสงสีฟ้านะไม่ให้เราแบบเจอแสงสีฟ้าที่มันทำลายกับดวงตาเรานานๆอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ช่วยทนุถนอมดวงตาของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและถ้ามาดูกันที่ขุมพลังนะครับความแรงของตัว Samsung Galaxy A32 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ชิปเป็นของ MediaTek นะครับ Helio G80 นะครับผมตัวนี้ก็ถ้าเอามาเล่นเกมอะไรเงี้ยก็น่าจะสบายๆนะครับถ้าเราเอาไปเทียบกับตัวของทางฝั่ง Snapdragon นะครับก็พอๆสูสีกับตัวของ 710 เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามาตอบโจทย์การเล่นโซเชียลการเล่นเกมต่างๆอย่าง ROV อะไรแบบนี้ก็น่าจะสบายๆหายห่วงอยู่แล้วนะครับแถมยังมาพร้อมกับแรม8 กิกนะแล้วก็ความจุ 128 กิกด้วยนะครับผมสามารถเปิด2แอปก็ได้นะครับผมอันนี้ก็สบายๆมากไม่ว่าจะดู YouTube ไปด้วยท่องเน็ตไปด้วยเนี่ยก็สบายๆเลยนะครับกับแรม8 กิกตรงนี้เลยมาดูกันที่เรื่องกล้องกันบ้างนะครับนี่โดยตัวนี้นะครับกล้องด้านหลังเนี่ยเขาก็จะให้มา4ตัวด้วยกันเลยนะครับผมโดยกล้องหลักเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับใช้เป็นเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า ISOCELL GW3 นะครับโดยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นต่อยอดนะครับของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวของ Samsung Galaxy S20 Plus เลยนะครับผม เรื่องของการถ่ายภาพอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะออกมาเทียบเท่ากับตัวท็อปๆเลยนะส่วนเลนส์ ultra wide นะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมและอีก 2 เลนส์นะครับจะเป็นเลนส์ macro ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะครับผมแล้วก็เลนส์ depth sensor เอาไว้ชัดลึกชัดตื้นเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับผมส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันกล้องของ Samsung นิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรยังไงให้เล่นกันบ้างนะครับเรื่องของเลนส์ ultra wide อันนี้ก็อยู่มุมมอง 123 องศาตามฉบับของ Samsung อยู่แล้วสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึง 10 เท่า มีอะไรอีกเรื่องของโหมด Portrait อันนี้ เป็นหน้าชัดหลังเบลอแบบเดียวนะครับผมไม่สามารถปรับเรื่องของ Color Point ที่อยู่ใน Samsung Galaxy S21 อะไรแบบนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะครับการถ่าย macro การโฟกัสการถ่าย macro ก็ถือว่าโอเคนะ กล้องหน้า ถือว่ายังคง character ของทาง Samsung จะมีความเป็นแบบฟ้าๆนิดนึงนะครับจะมีความ contrast จัดๆหน่อยๆอันนี้เนี่ยใครที่ชอบมือถือที่แบบออกแนวแต่งมาแล้วให้ระดับหนึ่งเนี่ยอาจจะถือว่าชื่นชอบเหมือนกันนะถ้ามองในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ Full HD 30 frame rate นะครับผมนี่30 frame rate นะอาจจะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแหละในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบถ่ายออกมาแล้วมันลื่นแบบโปรรุ่นอย่าง S21 S21 Plus อะไรแบบนี้นะครับอย่างที่ไอเคยเล่นมานะอันนี้ยังระดับกลางๆถือว่ายังใช้งานได้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 30 frame rate นะฮะและมีอีกเรื่องนึงที่ไอลืมพูดถึงนะครับเรื่องของหน้าจอเนี่ยวัสดุเขาทำมาจาก Gorilla Glass เลยนะครับผม Gorilla Glass 5 เนี่ยที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งทนทานเทียบเท่ากับตัวของ Note 20 เลยนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่แน่นอนเราคงอยากจะใช้นะครับมือถือสมาร์ทโฟนที่มันยังเล่นได้นานๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาจัดเต็มถึง 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับใช้กันไปอย่างยาวๆเลยนะแถมยังรองรับนะครับ fast charge อยู่ที่ 15 วัตต์นะครับผมเป็นแบบ USB Type C ด้วยทาง Samsung เขาบอกมานะครับผมว่าสามารถชาร์จเพียง 15 นาทีเนี่ยเราสามารถดูบอลจบไป1แมตช์90 นาทีเลยนะครับผมได้ถึงขนาดนั้นเลยนะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องราคานะครับผมตอนที่ตี๋ ice กำลังพรีวิวอยู่ตรงนี้เนี่ยราคาในประเทศไทยแบบ Official อย่างเงี้ยมันยังไม่ออกมานะครับผมเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่รีวิวจัดเต็มในเรื่องของการใช้งานการถ่ายรูปอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะตอนนั้นน่าจะมีเรื่องของราคาออกมาแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเผื่อใครที่สนใจนะฮะคลิปนี้ก็มาพรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมือถือจอดีกล้องเทพแบตอึดนะครับตัวใหม่ของทาง Samsung Galaxy A32 ตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวเต็มๆของเจ้าตัว Samsung Galaxy A32 ตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ